ตำรวจให้ลงมาจากรถ แล้วก็เดินมาที่โต๊ะตรวจวัด ในขณะที่กำลังจะให้เป่า ปรากฏว่าฝ่ายตรงข้ามมีรถชนกัน ตำรวจก็เลยวิ่งข้ามไปช่วย แล้วก็หันมาสั่งผมว่าเอ็งอย่าไปไหนนะ <laughs> ผมก็คิดในใจ ถ้าครูไม่หนีตอนนี้ แล้วครูจะหนีตอนไหนวะ <laughs> อย่ากระนั้นเลย ผมจึงรีบขึ้นรถกลับกลับบ้านอย่างรวดเร็ว <laughs> รุ่งขึ้นมาตำรวจมาหาผมที่บ้านเต็มเลย <laughs> ผมก็เลยบอกตำรวจไปว่าผมไม่ได้เมานะ เมื่อคืนดูสิ ผมขับรถกลับบ้านมานอนปกติ <laughs> ตำรวจโมโหมากมึงกลับบ้านนอนสบายมึงรู้เปล่า <laughs> มึงขับรถสายตรวจมาเขาหากันแทบตาย